สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้ช่องน้องชมพู่พระบ้านราคาถูก EP พิเศษที่ 98 นะคะพี่ๆค่ะ วันนี้น้องก็ได้มีพระหลากหลายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนะคะพี่ วันนี้น้องก็มีมาฝากหลายรายการเลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับน้องนะคะ องค์ละ 100 บาทเหมือนเดิมนะคะพี่ๆค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ บวกเพิ่มอยู่ที่ 60 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจะส่งของให้ฟรีนะคะ มาชมกันที่รายการที่ 1 เลยค่ะ ขออนุญาตซูมนะคะ รายการที่ 1 เป็นหลวงพ่อพัดนะคะเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพัดนะคะ องค์ละ 100 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขาสามารถสอบถามได้นะคะ ยังไม่เช่าไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาหาน้องตามช่องทางการติดต่อที่อยู่ด้านบนคลิปได้เลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพัดนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 ก็จะเป็นหลวงพ่อพัดนะคะพี่ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่กดแล้วน้องก็ขอขอบคุณมากๆนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 ก็จะเป็นหลวงพ่อพัดนะคะ ถ้าน้องพูดชื่อพระองค์ไหนผิดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ เพราะว่าน้องเองก็ไม่ค่อยทราบพระเช่นกันนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 6 นะคะ หลวงปู่บุญมานะคะพี่ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 7 นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นหลวงพ่ออุดมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 8 นะคะ องค์นี้จะเป็น พระครูสุนทรนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดนะคะพี่ๆค่ะองค์ละ100 บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60 บาทนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจะส่งของให้ฟรีไปเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปรายการที่9ค่ะองค์นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อบุญมานะคะหลวงปู่บุญมานะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่10นะคะ หลวงปู่หลิวนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการ11นะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะพี่ๆคนไหนสนใจปิดนะคะสามารถโทรมาหรือแอดไลน์เข้ามาหาน้องตามช่องทางการติดต่อที่อยู่ด้านบนคลิปได้เลยนะคะบอก EP และหมายเลขน้องให้ถูกต้องนะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปรายการที่12นะคะ อันนี้เป็นพระปิดตานะคะ ของหลวงปู่โตะนะคะพี่ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์สอบถามน้องได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่13นะคะ องค์นี้ก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ องค์ละ100 บาทนะคะพี่ๆเลือกรวมได้ทั้งถาดนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่14นะคะ องค์นี้ก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ เป็นเหรียญแบบนี้นะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่15นะคะ อันนี้น้องไม่ทราบพระนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่16นะคะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่17นะคะองค์นี้นะคะพี่องค์นี้เป็นหลวงพ่อพระครู ไม่แน่ใจนะคะมองไม่ค่อยชัดนะคะพี่ตามนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่18นะคะ อันนี้เป็นร5นะคะพี่องค์นี้เป็นร5นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่19นะคะ รายการ19นะคะจะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่20นะคะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพัดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่21นะคะองค์นี้จะเป็น น้องไม่แน่ใจนะคะพี่ๆค่ะน้องก็อ่านตามเหรียญเลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆองค์นี้น้องไม่รู้นะคะ องค์ละ100 บาทหมดทุกองค์เลยนะคะพี่ๆค่ะสนใจสอบถามได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่22นะคะ องค์นี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดสะพานสูงนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่23นะคะองค์นี้เป็นขุนแผนเคลือบนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่24นะคะพี่องค์นี้จะเป็นซุ้มกอนะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อมันๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคนไหนชอบนะคะสามารถติดต่อสอบถามกับน้องได้นะคะแอดไลน์เข้ามาหรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่25นะคะองค์นี้ก็จะเป็นซุ้มกออีก1องค์นะคะพี่ๆร้อยเดียวเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่26นะคะ26จะเป็น วัดระฆังนะคะพี่เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ นี่นะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่27นะคะ สังฆจายหลวงพ่อเงินนะคะพี่ ถ้าน้องผู้ชื่อพระผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่28นะคะองค์นี้จะเป็นพระศิวลีมหาลาภนะคะ ศิวลีนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปรายการที่29นะคะเป็นพระพุทธ อ๋อหลวงพ่อเพชรนะคะ นี่นะคะพี่ รายการต่อไปเลยนะรายการต่อไปค่ะรายการที่30นะคะ รายการที่30นะคะจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่31ก็จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ องค์ละ100บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60บาทนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจะส่งของให้ฟรีไปเลยนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่32ค่ะพี่ๆรายการที่32นะคะจะเป็น หลวงพ่อทองอินนะคะ รายการต่อไปรายการ33นะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆค่ะ ถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าน้องจะไม่ค่อยทราบพระนะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการที่34นะคะองค์นี้นะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็น น้องหลวงปู่หวันนะคะ น่าจะใช่นะคะพี่สักครู่นะคะ ขออภัยด้วยนะคะน้องมองไม่ค่อยชัดนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ รายการนี้อยู่รายการที่34นะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่35นะคะ อันนี้น้องก็ไม่แน่ใจอ๋อน่าจะเป็นหล่อ5นะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการ36กันเลยนะคะ อยากดูรูปภาพองค์ไหนนะคะสามารถบอกน้องได้นะคะแอดไปที่ ID Line น้องนะคะหรือว่าโทรมาก็ได้นะคะพี่ๆค่ะองค์นี้นะคะจะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่37นะคะองค์นี้นะคะเป็นสังกัจจายนะคะน้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบมาพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะร้อยเดียวเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะรีบๆโทรกันเข้ามานะคะสามารถโทรมาหรือว่าทักมาได้ตลอดเวลานะคะพี่รายการต่อไปค่ะรายการที่38นะคะพี่ๆค่ะอันนี้เป็นชูชกนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่39นะคะองค์นี้นะคะจะเป็น น้องจำอ๋อหลวงพ่อแช่มค่ะ องค์นี้ก็100 บาทนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่40นะคะ หลวงปู่เผือกนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่41นะคะองค์นี้จะเป็นพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆค่ะยังไม่เช่าไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่42นะคะองค์นี้จะเป็นเหมือนราหูอมจันทร์นะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการที่43นะคะองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อดินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่44นะคะ องค์นี้เป็นขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่เป็นเนื้อดินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่45นะคะรายการที่45นะคะ หลวงพ่อปทุมนะคะ อ๋อหลวงพ่อปทุมานุนะคะพี่ๆค่ะขออภัยด้วยนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่46ค่ะพี่ๆ อันนี้นะคะน้อง ยอดขุนพลนะคะ เขียนว่ายอดขุนพลนะคะน้องก็ไม่ทราบว่าคือพระอะไรนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่47นะเอ้ย47ถูกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นชินราชนะคะ รูปหล่อชินราชนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่48นะคะเป็นกิ่งน้องไม่ทราบที่นะคะ ตามนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่48นะคะองค์นี้ก็จะเป็น ชินราชอีกหนึ่งองค์นะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่50นะคะ รายการที่50นะคะพี่ๆค่ะ จะเป็น สักครู่นะคะ น้องไม่แน่ใจนะคะน่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะแป๊บหนึ่งนะคะพี่ ใช่ค่ะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่51นะคะจะเป็นหลวงพ่อไปนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่52นะคะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อรวยนะคะ องค์ละ100บาทหมดทุกองค์นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่53นะคะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่สนใจองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาสอบถามก่อนได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่54นะคะองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะน้องก็ ไม่ทราบนะคะว่าคือรุ่นอะไรนะคะ รายการต่อไปค่ะ55นะคะ องค์นี้จะเป็น หลวงพ่อเงินนะคะ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ รายการต่อไปค่ะ56นะคะ รายการที่56นะคะ จะเป็นหลวงพ่อ สักครู่นะคะพี่ๆค่ะ น้องมองไม่ชัดนะคะพี่ ตามนี้เลยนะคะ น้องไม่ค่อยทราบพระต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ จะหมายเลขบอก EP น้องนะคะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจองค์ไหนหมายเลขไหนนะคะ รายการต่อไปค่ะ57นะคะ องค์นี้เป็นโสธรนะคะ รายการต่อไปรายการที่58นะคะ น้องไม่ทราบนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการสุดท้ายนะคะพี่ จะเป็นเสือนะคะ น้องไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ องค์ละ100 บาทหมดทุกองค์นะคะ สามารถแคปรูปภาพส่งให้น้องได้ทางไลน์นะคะ หรือบอก EP และหมายเลขน้องได้นะคะ บอกหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็หมดเท่านี้นะคะสำหรับพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ตลอดเวลานะคะสำหรับ EP นี้น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เปิดเข้ามาชมคลิปน้องด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนน้องด้วยนะคะสำหรับ EP นี้น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ตามช่องทางการติดต่อที่อยู่ด้านบนคลิปนะคะ พี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ